สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้มีความตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้มาดามก็จะมาอัปเดต What in my golf bag for twenty twenty-four ค่ะ <laughs> สำหรับปีนี้นะคะว่ามาดามมีอะไรใหม่ในกระเป๋าบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า What in my golf bag มาดามก็จะอัปเดตนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้มาดามไม่ได้เล่นกอล์ฟนะคะ ก็ประมาณ หก อาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ไม่สามารถเล่นกอล์ฟได้นะคะ เอ่อเนื่องจากว่าข้อมืออักเสบนะคะ แล้วก็ทำวิดีโอไม่ได้ด้วยมันเจ็บมากทุกคน ก่อนหน้านี้คือตอนนี้คือดีขึ้นนิดหน่อยแล้วนะคะ คือสาเหตุมาดามก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรที่แน่ๆมาดามไม่ได้มีอุบัติเหตุหรืออะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันเกิดอาการเจ็บแล้วก็ตีไม่ได้อะไรไม่ได้ทำล้างอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยกับมือนี้นะคะ มาดามไปหา หา physiotherapist นะคะทำอัลตราซาวด์มา สาม ครั้งแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เลยโทรหาหมอ หาหมอก็แล้วนะคะ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์มาเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะ ผลเอ็กซเรย์จะออกวันพุธหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆเมื่อวานค่ะ มาดามก็เลยไปหาหมอเอ่อ sport injury โดยเฉพาะนะคะ หมอเอ่อเขาเรียกอะไร นักกายภาพบำบัดสำหรับ นักกีฬาโดยเฉพาะนะคะ เพื่อให้เขาเช็คว่ามาดามจะเล่นกอล์ฟได้ไหม หรือว่าจะยังไง หรือจะจะเอายังไง <laughs> จะได้เปลี่ยนแผน <laughs> นะคะ เมื่อวานไปเขาก็หมุน เช็คเช็คต่างๆนะคะ ปรากฏว่า เอ่อเขาบอกว่า ข้อมืออะค่ะ ข้อมือน่าจะไม่เป็นอะไร แล้วก็กระดูกก็ไม่น่าจะหักนะคะ แต่ที่เป็นเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น trapezium bone นะคะ อาจจะเกิดอาการช้ำนะคะ ก็คือมันอันเล็กๆอยู่ในเนี้ยค่ะ trapezium bone เนาะเขาบอกว่ามันเกิดอาการมันมันช้ำนะคะ พอมันช้ำเนี่ยมันก็เลยทำให้มันก็เลยทำให้เอ่อเกิดการเจ็บนะคะ พอว่าเจ็บถ้าเกิดแต่ที่แน่ๆคือไม่มีกระดูกหักไม่มีกระดูกแตกนะคะ แค่แค่ข้อมือแค่กระดูกมันช้ำทีนี้การที่เป็นข้อกระดูกช้ำอ่ะมันจะใช้เวลานานในการรักษานะคะ ก็ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นถามว่าเล่นกอล์ฟได้ไหมเล่นได้ แต่ว่า เจ็บไหมเจ็บ <laughs> ถ้าทนเจ็บได้ก็เล่นไป แต่ถามว่ามันจะทำให้แย่กว่าเดิมไหมก็อาจจะไม่ทำให้แย่กว่าเดิม แต่อาจจะเจ็บร้าวนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องพักนะคะ ไม่ใช่เล่นอีกอะไรแบบเนี้ยก็คือหยุดบ้างเล่นบ้างนะคะ ก็ยังพอได้นะคะ นอกจากนั้นนักกายภาพบำบัดนะคะ คุณริชาร์ดเขาก็เลยบอกว่าอัลตราซาวด์อาจจะช่วยได้ แต่คุณต้องทำทุกวันนะคะ เราก็เลยซื้อเครื่องมืออัลตราซาวด์มาทำเองเลย <laughs> นะคะ เริ่มทำแล้วเมื่อวานหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่ามันจะดีขึ้นไหมนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆ นั่นแหละคือเป็นสาเหตุที่มาดามไม่ได้เล่นกอล์ฟแล้วก็ไม่ได้มีวิดีโอกอล์ฟเพิ่มนะคะเอ่อ ทำวิดีโอ Golf อ่ะก็เลยเกิดความล่าช้านะคะ อย่างล่าสุดเพิ่งได้ทำของโฮปแมนไปอ่ะใครได้ดูหรือยังโฮปแมนนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูฝากกลับไปดูด้วยนะคะ นี่เลยโฮปแมน back nine นะคะทุกคนสุดยอดมากรับรองมันทุกหลุมอย่าพลาดเลยแม้แต่หลุมเดียวเพราะว่าลมแรงโคตรแรงมากนะคะ ใครที่ไม่รู้เล่นอยู่ที่เมืองไทยไม่รู้ว่าลมแรงเป็นยังไงต้องดูค่ะ ต้องดูแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาให้มาดามด้วยนะคะอ่ะพูดเยอะแล้วมามาดูกันว่า what in my golf bag for twenty twenty-four เริ่มด้วยอะไรก่อนดี เริ่มด้วยอันนี้ดีกว่า เริ่มด้วยสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่คิดว่ามันสำคัญ แต่จริงๆมันสำคัญมากนั่นก็คือ golf ball เออ มาเริ่ม นี่ค่ะ golf ball นะคะ บอกก่อนไม่มีสปอนเซอร์เด้อค่ะ จัดเองทุกอย่างแต่เนื่องจากว่าอยากจะให้เพื่อนนักกอล์ฟทุกคนได้เขาเรียกอะไร ได้มีประสบการณ์ ได้รู้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ว่ามันสำคัญชะไหนนะคะ นี่ค่ะ TaylorMade ที พี ไฟว์ TaylorMade ที พี ไฟว์ มีเทคโนโลยีอะไรไปอ่านกันเอาเอง เพราะฉันไม่ได้มาขายของ <laughs> แต่ที่จะบอกเนี่ยอันนี้เขาเป็นระดับพรีเมียมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่เขาใช้ทำอะค่ะมันจะช่วยทำให้การหยุดของลูกบนกรีนดีขึ้นนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อลองดูนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ ซื้อมาแต่ละยี่ห้อแล้วลองดูว่ายี่ห้อนี้เราตีแล้วมันแข็งเกินไปไหมมัน soft เกินไปไหมหรือว่ามันมันตีแล้วลูกไม่ไปหรือว่าตีแล้วลูกไปลองดูทุกคนลองกับตัวเองเลยมาดามบอกเลย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่ามันดีจริงๆค่ะ เออนะ สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้าม อันต่อไป <laughs> อันต่อไปบอกแล้วว่าอย่ามองข้ามโอ๊ยสกปรกมากเลย อันต่อไปนั่นก็คือ ถุงมือ <laughs> มาดามเคยพูดไปแล้วนะคะ อย่าเข้ามาใกล้เกินสิกล้องเดี๋ยวหน้าฉันพัง <laughs> ถุงมือนะคะ ถุงมือมันดูตลกไปนิดนึงนะทุกคนฉันไม่ใช่ลายเสืออูไม่ใช่เด้อค่ะ แต่ว่าที่จะบอกก็คือ ที่จะบอกก็คือเอ่อตอนที่มาดามเรียน Golf ใหม่ๆ คุณมาตินนะคะ ครู Golf ของมาดามคนแรกบอกว่ามาดามใส่ถุงมือสองข้าง ครูบอกว่าถ้าเธออยากเป็นนัก Golf ที่ดี เอาไปทิ้งซะ <laughs> ใส่แค่ข้างเดียว แล้วก็เลือกอันที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ทีนี้ตั้งแต่นั้นมามาดามก็เลยไม่เคยใส่สองข้างนะคะ ลองดูนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากใส่สองข้างมือจะได้เป็นสีเดียวกัน เพราะว่าดูมันคนละสีนะคะ เพราะว่าใส่ถุงมือใส่ถุงมือกับไม่ใส่ถุงมือนะคะเอ่อแต่มันก็เท่นะทุกคน เอ้ยเขาดูออกเลยว่าคุณเป็นนัก Golf <laughs> เพราะว่ามือคุณคนละสี นะคะ ถุงมือสมัยก่อนมาดามใช้เอ่อ Player ไหมของ Titleist Player อะค่ะ หนังเขาจะค่อนข้างดีแต่มันแพง <laughs> พอตอนหลังเอ่อแล้วไปใช้ของอีกอันหนึ่งของ Wilson เนาะกลายเป็นว่าเขาเลิกผลิตหาซื้อไม่ได้ ก็เลยมาได้ตัวนี้เป็น หนังอิตาลีเอ่อชื่อว่าแบรนด์นะคะ Duca de Cosma ดู Duca de Cosma นะคะ อันนี้แพงยิ่งกว่า <laughs> แพงยิ่งกว่า แต่หนังเขาดีมากเป็นหนังอิตาลีนะคะ หนังมัน grip ดีมากทุกคน แต่เสียดายมันไม่ มันไม่ค่อยมี choice ให้เลือก มันมีแต่ลายเป็นแบบเนี้ย <laughs> และมีที่เดียวที่ซื้อนะคะ มาดามก็เลยซื้อแบบว่าลาย ซื้อทีหนึ่งห้าอันแบบ <laughs> ให้เขาลดราคาเราซื้อหลายอันอะไรแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย หนังอิตาลีนะคะอ้าวอันนี้ก็สำคัญนะคะ อย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพราะว่าเวลาเราเล่นนะคะ ถ้าใช้นานไปตรงนี้มันกลายเป็นลื่น พอมันลื่นแล้วมันจะจะจะ grip ไม่ดีนะคะอ่ะ ตากล้องเริ่มจะบ่นแล้ว ไป มาดูกันว่าเราได้อะไรมาปีนี้ ขออนุญาตวาง <laughs> เอ้ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ไปให้เพื่อนช่วย Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะเอามาดูกันว่าเรามีอะไรทาดาทูดู ทาดาทูดู ใครยังไม่ได้ดู กลับไปดูเลยนี่วิดีโอเอ่อ Club Fitting เออนะคะ จะได้ดูรายละเอียด แต่ที่แน่ๆ วันนี้เราแค่มาเปิดให้ดูว่ามันคืออะไรทาดา <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะทุกคน จะเล่าให้ฟัง เล่านิดนึงเล่าอีกแล้ว ใครเพิ่งเข้ามาดูของมาดามก็จะรู้ว่ามาดามมีเรื่องเล่าเยอะ คือสองปีที่ผ่านมามาดามมองหาไม้ driver อันใหม่ หลาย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 ครั้งมากนะคะ ไปลองเยอะแยะมากมายเลย เขามาทำ club fitting ที่นี่นะคะ ที่เอสโซเนี่ยเขาจะมีทุกแบรนด์เลยมาทุกปีนะคะ ปีนี้ก็มาหลายแบรนด์แล้ว ทีนี้มาดามก็ไปลองปรากฏว่าไม่มีอันไหนที่จะชนะตัวเก่าของมาดาม มีแต่คนบอกว่าไปยิมค่ะ ไปออกกำลังกายไปฟิตเนสค่ะ แล้วคุณจะได้ระยะที่มากขึ้น เพราะคุณจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น แล้วคุณก็จะตีเร็วขึ้น แรงขึ้น ไม่ใช่ไม่ใช่ทางของมาดามนะคะ ถ้าไม่ใช่ทาง เราก็เลยมีตัวช่วยใหม่เรากลับไปที่ เอส จี จี ที ค่ะ ปีนี้ก็เลยได้ตัวนี้มา New Shaft หัวอันเดิม <laughs> ได้ชาร์ปใหม่ หัวเนี่ยจะเป็นของ Rogue เป็นของคุณชาย <laughs> ของคุณชายดอบายนะคะ เป็น Rogue เอส ที นะคะ ดูเก่ามากแล้วทุกคน แต่ว่า ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ จ่ายแค่ค่าชาร์ปสามร้อย สามร้อยกว่าปอนด์ something like that <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่เนาะ ได้ชาร์ปตัวนี้มาความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะคะ สี่สิบห้า ตัวนี้ชื่อว่า เอ่อ Oban Izawa ห้าสิบห้า กรัม Senior Shaft เดี๋ยวนะคะ นี่ Oban Izawa นะคะ เป็น shaft ตัวใหม่ มาดามเคยพูดไปว่า shaft นั้นสำคัญชะไหนบอกเลย อันนี้มันทำให้เปลี่ยนจริงๆ shaft มันทำให้ตีตีมั่นคงขึ้น ตีเร็วขึ้นนะคะ มาดามเป็นคนที่ตีสูง เพราะฉะนั้นตัวนี้ loft อยู่ที่เก้า <laughs> loft เก้านะคะ เพราะว่าเป็นคนตีสูงมากนะคะ ส่วน grip อันนี้ก็ทำ pairing มาเรียบร้อย grip ตัวนี้เป็น undersize grip นะคะ ก็คือ grip มือผู้หญิงอะเนาะนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะ ข้อดีที่ใช้จริงมาแล้วก็คือทำให้ระยะดีขึ้น ทำให้ตีตรงมากขึ้น ตีแน่นมากขึ้น ข้อผิดพลาดน้อยลง และที่สำคัญ into the wind ยังระยะยังได้ทุกคน โอ้โห อันนี้คือชอบมาก ชอบตรงนี้แหละ ชอบ ชอบมากจริงๆ เออ บอกเลย happy มากค่ะ ตัวนี้นะคะ อย่าลืม อย่างที่มาดามบอก ถ้าใครมีโอกาสที่จะทำ club fitting ไปหาที่เขามีหลายๆ shaft ให้เราได้ทดลองด้วย เพราะมันจะดีมาก อ่ะ อันต่อไป อันนี้อย่างที่บอกเพราะ driver เดี๋ยวนี้แพงมากทุกคน มาดามก็เลย save ไปเกินกว่าครึ่งเนาะ เพราะว่าใช้ตัวเก่า shaft ใหม่ ถูกใจ ถูกใจมาดามจริงๆค่ะ และอันต่อไปทาดาทูดูนี่เลยทาดา หรูหราหมาเห่า หรูหราหมาเห่านั่นก็คือชอบชอบปลอกมันเนาะแต่ตอนนี้มันไม่ขาวเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือ TaylorMade คิว ไอ สิบ เป็นหัวไม้สามนะคะ อ่ะ เปิดให้ดูเจ็บข้อมือเด้ หัวไม้สามค่ะ คิว ไอ สิบ อืม <laughs> นะคะ TaylorMade คิว ไอ สิบ Loft อยู่ที่ สิบห้า สิบห้า องศานะคะ ความยาวของชาร์ปอยู่ที่ สี่สิบสาม อันนี้ชาร์ปมีชื่อว่า Accra Accra นะคะ Accra หนึ่งร้อย เอ็ม วัน อันนี้เสียดายเขาไม่มีสีแดง มาดามกะว่าเออถ้ามันเป็นสีเดียวกันมันก็จะได้แบบเออ matching เนาะ แต่เขาไม่มีให้เลือกไม่เป็นไรค่ะ อย่างที่บอกในถุงกอล์ฟของมาดามไม่เหมือนกันสักยี่ห้อ มีเหมือนกันบ้างแหละ แต่ว่าคือสเปะสปะนะคะ ไม่ได้แบบเวลาเราเปลี่ยนเราไม่จำเป็นจะเปลี่ยนทั้งเซตเนาะ ถ้าอันไหนที่เรายังแบบตีดีอยู่ หรือเรายังชอบอยู่ เราก็ยึดติดกับอันเดิมไปเลยค่ะนะคะ แล้วทำไมมาดามถึงเปลี่ยนไม้สาม ไม้สามอันเก่าของมาดามไม่มีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ มาดามตีดี แต่ว่ามันยาวเกินไป ทีนี้พอมันยาวเกินไป ถ้าตีดีมันจะตีตรงแล้วก็ไกล แต่ว่าถ้าพลาดก็คือพลาดเยอะนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะชาร์ปก็คือจะสั้นลง แล้วก็ตีดีขึ้น ตรงขึ้น แล้วก็แม่นขึ้นนะคะ ลดข้อผิดพลาดไปเยอะว่างั้นนะคะ แล้วทีนี้มันก็เลยทำให้ distance มันก็ได้ เพราะว่าพอเราตีตรงลูกก็วิ่งตรงสิ ลูกก็วิ่งไปข้างหน้า <laughs> เพราะฉะนั้นระยะมันก็ต้องได้แน่นอนนะคะ อย่างที่นี่เดี๋ยวนี้พาร์ห้ามาดามก็สอง on เด้อ <laughs> อ่ะไปต่ออันต่อไปอย่างรวดเร็ว <laughs> นะคะ อันต่อไปก็คือนี่เลยทาดาทาดา อันนี้ชื่อว่าน้อง Highland Cool ค่ะ Highland Cool นะคะ ตัวนี้มาจากเมืองไทย <laughs> อันนี้ซื้อที่ Blue Canyon <laughs> น่ารักไหม มีดอกไม้นะคะ แล้วก็ โอ้โห ไม่ได้ล้างเลย หกอาทิตย์แล้ว <laughs> อันนี้สกปรกมากทุกคน <laughs> อันนี้คืออันเก่านะคะ แต่ว่า shaft ก็เป็นของ e c r a เหมือนกัน แล้วก็ทำ Pairing เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นอ่า TaylorMade Sim Sim Max Maxim ไม่ใช่ Maxim เด้อ <laughs> Sim Max ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือตัวเก่าไม่ได้อันใหม่นะคะ แล้วก็เอ่อนี่ก็ใช้มา ห้า ปี ห้า ปี อืม ประมาณ ห้า ปีนะคะ อันต่อไปก็คือนี่เลยค่ะเอ่อ Rescue เป็น TaylorMade Stealth นะคะ TaylorMade Stealth สอง ตัวนี้เอ่อยี่สิบสอง ดีกรี อันนี้ก็ไปทำ Club Fitting มาปีที่แล้วนะคะ ได้มาปีที่แล้วเป็นของเอ่อที่ไปทำ Club Club Fitting ที่ Paul Lawrie ซึ่งอันนี้ก็ดีมากก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะคะอ่ะอันต่อไป ส่วน wood ไอ้ส่วน iron นะคะ iron เนี่ยมาดามยังใช้ตัวเดิมอยู่ บอกเลยว่าปีนี้ก็ไปทำ club fitting มาเยอะมาก สุดท้ายไปชอบของ Mizuno กับ Ping นะคะ Mizuno จำไม่ได้แล้วว่า สอง สาม ห้า หรือว่า สอง สอง สาม สี่ สอง สอง สี่ ห้า Mizuno สอง สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ไปทำของ ล่าสุด Ping นะคะ ไปทดลองของ Ping มา Ping Blueprint S นะคะโอ้ชอบมากทุกคน ฉันชอบความสวย ฉันชอบ body มันสวยมาก แต่ปัญหาคือเขาไม่มี shaft ให้เลือกเยอะนะคะ มาดามก็เลยกะว่าเดี๋ยวข้อมือหายเมื่อไหร่ มาดามก็จะไปทำ club fitting ที่ เอส จี จี ที อีกที เพื่อที่จะลอง Blueprint S อีกทีหนึ่งนะคะว่า shaft อะไรที่มันจะเหมาะกับเราและถึงตอนนั้นอาจจะเปลี่ยนแต่ตอนนี้ก็คือยังใช้ตัวเดิมอยู่ นั่นก็คือตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสิบเก้าเอ่อ Callaway Apex Pro Callaway Apex Pro นะคะ ตัวนี้ใช้ใช้มา ห้า ปีจะเข้าปีที่ หก แล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็นะคะ แต่ก็มันยังดีอยู่ อ่ะ ทีนี้มาในส่วนของอ่าอะไรล่ะ มาส่วนของ wedges นะคะ ในส่วนของ wedge เนี่ยก็คือเราใช้ของเอ่อไปทำ club fitting last year นะคะ มาดามใช้เอ่อหกสิบ ห้าสิบหก แล้วก็ ห้าสิบสอง นะคะ นี่ค่ะ ก็คือใช้ของจอรอนะคะ Callaway จอรอ ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ชอบมาก แต่ว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าจอรอเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าพอใช้ไปสักพักอะค่ะ มันจะดูเหมือนเป็นสนิมเนาะ มันดูเหมือนเป็นสนิมแล้วเสร็จทีนี้มันก็เลยทำให้บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะมันดูเหมือนสกปรก แต่ว่าสำหรับมาดามคือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ชอบมากแล้วก็ใช้ดีมากนะคะ แล้วก็โอเค มาถึงตัวสุดท้าย โอ้ลืมบอก ฉันลืมบอกนะเนี่ยว่าจริงๆแล้วฉันได้ถุงกอล์ฟอันใหม่มาด้วย <laughs> ฉันลืมบอกว่าปีนี้ฉันเปลี่ยนถุงกอล์ฟอันใหม่ นั่นก็คือเอ่อถุงกอล์ฟอันนี้ของ Motor Caddy ค่ะ เพราะว่า <laughs> มาดามอยากซื้อของยี่ห้ออื่นเนาะ แต่เนื่องจากว่าของ Motor Caddy อ่ะ มันเพราะว่ามาดามใช้รถรถเอ่อรถอันเนี้ยค่ะ มันจะ dark ไหมแคมราบอกให้ฉันหมุน Motor Caddy นะคะ อันนี้เป็น waterproof นะคะ เป็น waterproof มันจะมีแบบอันใหญ่กับอันเล็กแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับเป็น carry bag ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ชอบเพราะมันมี ห้า ช่องแบบนี้ ห้า ช่องแบบนี้ค่ะ มันจะดีที่ว่าเราจะทำเราจะใส่ wood ใส่ iron สามอันตรงนี้ แล้วก็ wedge แล้วก็ putt นะคะ แล้วก็แยกได้ ซึ่งซึ่งมันจะค่อนข้างดีมากนะคะ มาดามชอบมากเลย ให้เป็น ห้า ช่อง ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็น สี่ ช่อง หรือไม่ก็อะไรอ่ะสิบกว่าช่อง แปด ช่องอะไรก็แล้วแต่ที่เสียบช่องแต่ละไม้นะคะ อันนี้คือมันไม่ใหญ่เกินไปไม่หนักเกินไปแล้วก็เป็น waterproof นะคะ แล้วก็ carry ได้สบาย ที่สำคัญคือ <laughs> เนื่องจากว่ามามาดามใช้ Motor Caddy เนาะ เราใช้ตัวนั้นนะคะของยี่ห้อนี้ ถ้าเราซื้อยี่ห้ออื่นมา มันจะไม่ลงล็อก พอเราเข็นไปถุงมันจะหมุน แล้วมันจะน่ารำคาญ ส่วนเราพอเราซื้อยี่ห้อเดิมอ่ะ มันจะมีตัวสกรูอะค่ะ ลงไปคลอกแล้วมันจะหยุดอยู่กับที่เลย มันจะไม่หมุน นี่คือข้อดีก็เลยต้องใช้ยี่ห้อเดิม <laughs> นะคะอ่ะมาถึงตัวสุดท้ายที่รอคอยนั่นก็คือทาดา ฉันไม่ให้ดูก่อน ฉันจะเล่าก่อน ดูวิดีโอตรงนี้ค่ะทุกคน เนื่องจากว่ามาดามไปทำเชื่อไหม ไปทำ putter fitting มาค่ะจำได้ไหมเราไปที่ เอส ซี จี ที แล้วเราเห็นมันเรียงรายอยู่แล้วเราชอบ แต่เขาไม่มีเวลาให้เราได้ทำ เราก็เลยไปที่สนามกอล์ฟ Montrose Montrose Golf Links ไปเจอกับคุณเจสันเป็นโปรอยู่ที่นั่นนะคะ นางก็เลยถามนาง นางบอกว่าได้สิ เดี๋ยวฉันทำ club fitting ให้ เราก็เลยนี่ค่ะวิดีโอดูไปนะคะ ก็คือมาดามไปทำ club fitting อันนี้ที่ชอบ ชอบเพราะว่ามันมันเตะตาก่อนเลยตอนนั้นเนาะ แล้วก็ลองแล้วก็เฮ้ยรู้สึกดี พอไปลองเนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมดมีมีสามสามหัวให้เราเลือก แล้วก็มีคอที่แตกต่าง แล้วก็มี shaft มี grip ที่แตกต่างนะคะ มาดามก็ลองคุณเจสันก็จะเช็คว่าเอออันเก่าเนี่ยเราพลาดยังไงทำไมเราถึงอยากเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะคุยนางก็เช็คให้เราลองตีลอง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 นะคะว่าเราพลาดยังไงอะไรยังไง จบที่ว่าอันที่อันที่ของมาดามอันเก่าเนาะ Scotty Cameron นะคะมันจะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร Heel Balance เหรออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะเอ่อแต่ว่าตัวใหม่ที่มาดามได้มาเป็น Face Balance นะคะเป็น Face Balance มันก็เลยทำให้เราตีแม่นยิ่งขึ้นนะคะ มันไม่ต้องหักข้อมือไปซ้ายหรือไปขวาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยี่ห้อนี้ไม่ได้เป็น big name นะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีเขาดี หลายคนอาจจะไม่รู้จักหรือว่าไม่คุ้นเคย แต่วันนี้คุณจะได้รู้จักแน่นอน นั่นก็คือนี่เลยค่ะทาดาทูดู <laughs> นั่นก็คือ Evnroll <laughs> Evnroll นะคะ มีชื่อว่า Evnroll อยากจะให้ดูนะคะทุกคนเอ่อ Evnroll อย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่วันนี้คุณได้รู้จักนะคะ Evnroll เป็น High Technology เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็เอ่อที่มาดามได้มาเนาะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ชอบอันดับแรกเลยก็คือนี่นะคะ คอมันแล้วก็ลายตรงนี้นะคะ มันทำให้รู้สึกว่าเอ่อเราเราเรามองเห็นได้ดีขึ้น เพราะว่ามาดามมีปัญหาเรื่องสายตานะคะ มันแล้วตัวนี้ค่ะ shaft ตัวนี้มันก็เอ่อไม่ใช่ grip เนี่ยมันก็จะเหมาะพอดีกับมาดามนะคะ แล้วตัวนี้ที่สำคัญคือเป็น face balance นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเจ็บเจ็บ <laughs> นี่นะคะอุยตุดดดนะคะ face balance ก็คือตรงนี้เขาจะอยู่ตรงเลยนะคะ ก็คือมันก็เลยทำให้เราไม่ตีไปซ้ายหรือตีไปขวานะคะ เราก็แค่ rock shoulder นะคะ แล้วก็มันก็จะไปแบบพอดี ซึ่งอันนี้คือชอบมากนะคะ <laughs> แล้วตรงนี้เขามีที่เก็บบอลด้วยนะคะทุกคน ตุ๊บเก็บบอล <laughs> เดี๋ยวอพอหลังจากนี้เดี๋ยวมาดามจะพาไปที่ putting green แล้วก็จะให้ทุกคนดูว่าเออพัตแล้วมันเป็นยังไงดียังไง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เนื่องจากว่าข้อมือมาดามเจ็บเนี่ย มันก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในการพัต เดี๋ยวไปดูกันที่นู่นแล้วกันว่าเออเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงอะไรยังไง มันเจ็บยังไงทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะคะ ค่อยไปที่ putting green sometime เนาะแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ <laughs> นะคะ นี่แหละก็คือตัวใหม่หลังตัวเก่าของมาดามสกอตตี้แคมเมรอนเนาะมาดามใช้มาประมาณ แปด ปี แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่มาดามพูดว่ามีปัญหาเรื่องสายตาเนาะเพราะว่ามาดามเป็นคนเขาเรียกตาซ้ายเป็นหลักนะคะ ตาซ้ายเป็นหลัก ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองตาไหนเป็นหลักนะคะ มาดามจะบอกเทคนิคให้ มาดามจะบอกวิธีการเช็คให้นั่นก็คือให้เอานิ้วออกไปแบบนี้นะคะ เอานิ้วขึ้นแล้วก็ดูที่ปลายนิ้วเนาะ ดูที่ปลายนิ้วด้วยสองตาก่อนนะคะ แล้วพอ คุณปิดตาข้างหนึ่งเอาปิดตาขวา คุณมองด้วยตาซ้าย นิ้วคุณยังอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วทีนี้คุณก็ปิดตาขวา เอ้ย ปิดตาซ้ายแล้วมองด้วยตาขวา นิ้วคุณเคลื่อน นิ้วมาดามอะมันเคลื่อนนะคะ ทั้งที่เราอยู่ที่เดิมแต่มันเคลื่อน แสดงว่าตาซ้ายมาดามนำด้วยตาซ้ายเป็นตานำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าคนไหนตาตาไหนเป็นตานำก็ให้ทำเทคนิคนี้ลองเช็คดูกับตัวเองนะคะ <laughs> เผื่อว่าจะได้ไม่งงเหมือนมาดาม อ่ะที่แน่ๆนั่นแหละสำหรับวันนี้ก็แค่มาอัปเดตให้ฟังนะคะว่า what in my golf bag เนาะส่วนว่าถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรยังไงนะคะ ก็ เขียนคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยววันไหนที่เล่นกอล์ฟได้แล้วจะพาไปทำวิดีโอในสนามอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย